สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก หลังจากที่ผมติดตั้งระบบ นี้ไป ผมใช้งานมาเดือนกว่าๆแล้วครับ ต้องให้ดูนิดนึงนะ ขออวดนิดนึง นี่ บ้านหลังนี้ผมมีไฟหลวงนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ไฟหลวง แผง เดี๋ยวผมปีนให้ดู ผมไม่ปีนหลังบ้านให้ดูเลยแล้วกัน ก็ใคร ที่กำลังจะศึกษาหรือว่าเพิ่มเติมระบบอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยอาจจะเป็นสูตรสำเร็จนะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟ เดี๋ยวผมต้องปีนแป๊บนึง ของผมใช้อยู่ไม่เกิน ประมาณวันละ10หน่วย โอ้ย ผมมีแผงแถวละ6แผง2แถวนะครับ ก็คือ แผงเป็นแผงโมโน340วัตต์ ผมติดไว้อย่างเงี้ย6แผง2แถวก็เท่ากับ12แผงแล้ว ผม ลากสายลงมาเป็นสตริงละ3แผง เท่ากับผมมี4สตริงเดี๋ยวผมปีนลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตก โอเค ผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับระบบมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยแบตเตอรี่เป็นตัว272หรือบางคนก็เรียก280แอมป์ชุดหนึ่ง48โวลต์ฝุ่นหนาตึบ ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ แล้วก็มีระบบหม้อแปลง ตัวนี้ประมาณ 3,000 วัตต์ มีพาว MR 2 ตัว สตริงเนี่ยผมตัดลง มันก็จะหยุดเนี่ย ทีละสตริงก็ได้ ผมก็เลยรู้ว่า โหลดที่ผมใช้เนี่ยวันละ10หน่วย อันนี้ ตั้งแต่ติดตั้งมาผมใช้ไฟไปแล้ว556หน่วยอันนี้คือซิงคือระบบเนี้ย ผม ไม่เคยได้ใช้ไฟหลวงเลยแต่มีใช้บ้างแหละ วันนั้นผมมือซนผมไปเอา อะไรไปเสียบตรงเนี้ยแล้วมันบึ้บ ผมส่งซ่อมไปวันสองวัน ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ใช้ไฟ ผมมีตัวกินไฟอยู่นู่นนะ มันก็ไม่ได้กินไฟน้อยหรอกครับปั๊มน้ำมาเดิน24ชั่วโมง เนี่ย ปั๊มตัวนี้ครับ ท่อ4นิ้ว ดึงน้ำประมาณ 27,000 ลิตรต่อชั่วโมง ตันตรงนี้ แล้วมีปั๊มลมตรงนู้นอีกครับเนี่ยไอตัวเนี้ยที่บ้านหลังเนี้ยที่เป็นโหลดที่ใช้งานไฟเยอะส่วนพวกแสงสว่างพวกอะไรอย่างนี้ก็ รูปที่ผมเคยถ่ายดูตอนกลางคืนน่ะ ผมจะเปิดไฟริมรั้วเนี่ย หมดเลย ก็โดยรวม โหลดของผมวันหนึ่งประมาณ10หน่วย หรืออาจจะ10หน่วยนิดๆ11หน่วยอย่างเงี้ยแต่ผมมั่นใจว่า ใช้วันหนึ่งประมาณ13หน่วย15หน่วยก็ได้ เพราะว่า ตัวแบตเนี่ยมันจะเต็มตั้งแต่ช่วงประมาณ 11 โมงครับ 11 โมงนิดๆวันไหนถ้าเกิดฝนตกหรือว่าแดดไม่ดี แต่ผมยังไม่เคยเจอแบบหนักๆนะ ผมเจอแบบครึ่งวันเช้าไม่มีแดดเลยเงี้ยแล้วพอตอนตกเที่ยงๆบ่ายๆแดดมีปุ๊บมันก็รอดครับมันก็เต็มแต่ทีเนี้ยแบตผมเนี่ยถ้าตัวเนี้ยนับดูมันจะประมาณสัก10 12 13หน่วย แล้วถ้าเกิดว่า อย่างตอนเนี้ยมันมีแดดอยู่ เราใช้ไฟยังไงมันก็กินจากแผงได้ อย่างตอนนี้ถ้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดปั๊มน้ำมันกินไฟจากตัวเนี้ยครับ ตอนเนี้ยอันนี้ไม่ต้องมีโหลดเดี๋ยวผมเปิดปั๊มน้ำ สมมุติว่าผมใช้ปั๊มน้ำตัวนะปั๊มน้ำ นี่ โหลดผมมันก็จะเพิ่ม ตอนนี้ปั๊มน้ำมันทำงาน โหลดมันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นครับ มันก็จะมากินตรงเนี้ย แอมมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ มันก็จะกินเป็นเกือบจะ700 วัตต์แล้วเนี่ย ก็เปิดไปเลยเปิดได้เลยครับเนี่ยจนกว่าจะแดดจะหมดถ้าเกิดว่าเราจะมันก็จะ ผมคิดว่าวันหนึ่ง15หน่วยไหวนะเท่านี้ แต่ถ้าเป็นสูตรสำเร็จถ้าบ้านไหนใช้ไฟประมาณผมนะ ไม่เกิน10หน่วยต่อวันเงี้ย ผมคิดว่าแค่นี้รอดเลยครับแดดไม่มีไม่กลัว ยกเว้นเดี๋ยวรอให้ผมพ้นฤดูฝนอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่า ผมเล่น กิจท้าย6แผงมาปีที่แล้วตอนฝนหนักๆบางวันมันได้อยู่ 2-3 หน่วยเอง มันก็หนัก เนี่ยนะครับ ใครอยากทำง่ายๆครับไม่มีอะไรเลย มีแผงวิ่งลงมาเบรกเกอร์เบรกเกอร์เข้า charger charger เข้ามาที่ busbar จริงๆไม่ต้องมี busbar ก็ได้ตรงเข้าแบตเลยแล้วก็จ่ายเข้าอินเวอร์เตอร์เปิดโหลดเลยครับ กรณี เราจะซ่อมบำรุงอะไรเราถึงจะมีในพวกเนี้ยเพื่อมันให้เราง่ายต่อการที่เราจะปิดปิดปิดแล้วก็ซ่อม ตรงนี้ผมเอาไว้เวลาฉุกเฉิน ระบบผมเน่าหรือเสียหายเงี้ยผมจะได้สับขึ้นได้ เส้นเนี้ยคือโยงเข้าไปที่บ้านครับเส้นนี้โยงมาจากหลวง เส้นนี้มาจากระบบของเรา ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ที่ผมมานำเสนอก็เพราะว่าผมใช้มาเดือนกว่าละผมใช้ไฟมา500กว่าหน่วยละไม่เคยล่มไม่เคยมีปัญหาครับ ที่ผ่านมาที่ไม่มีแดดไม่มีอะไรเนี้ยผมก็ผ่านนะผมคุยกับน้องอีกคนนึงในกลุ่มเราเนี่ยน้องนาวอ่ะ ผมก็คุยกับเขาเฮ้ยวันนี้แดดไม่ดีจะรอดหรือเปล่าว่าลองดูรอดครับรอดทุกวันแหละ ผมเตรียม switching มาเนี่ย เนี่ยรอยผมวางไว้จนฝุ่นจับเนี่ย ผมตั้งไว้ผมกะว่าเฮ้ยวันไม่รอดแน่ๆต้องใช้ไฟหลวงแน่ๆ ถ้าจะใช้ไฟหลวงผมก็กะจะว่าเอา switching เนี่ยดันไฟเข้าแบตเฉยๆครับเสียบไฟหลวง ไว้เลี้ยงระบบเฉยๆนี่ก็ไม่ได้ใช้ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวรอดูฝนนี้แล้วกันครับถ้าฝนหนักๆมันจะรอดไม่รอดแต่11 12แผงอะตีไปแผงละหน่วยมันก็เกินๆอยู่แล้ว ผมว่า6แผงมันก็ได้นะ10หน่วยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ